ตอนที่ สี่สิบหก ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
หลังจากจบการสนทนาในครั้งนี้ทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนจนเวลาล่วงเลยมาอีกสี่วันคณะคาราวานของท่านภูสะนะก็ได้เดินทางมุ่งหน้ากลับไปยังกรุงราชคฤห์โดยมีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนซึ่งก็คือสิงห์เขานั้นตั้งใจทำหน้าที่รับใช้ท่านภูสะนะรัศมีและนคราด้วยความเคารพจากใจจริงเขากระทำตนให้เป็นที่รักของคนรอบข้างทั้งหลายรวมทั้งเหล่าคนงานของงอท่านภูสะนะด้วยแม้ตัวของสิงห์จะทำหน้าที่คอยรับใช้แต่ตัวเขาเองกลับมีความภาคภูมิใจมากกว่าสมัยที่ใช้ชีวิตอยู่ในชนชั้นล่างในกรุงหัสตินาปุระเพราะคนในคาราวานรวมถึงท่านภูสะนะต่างก็ให้ เกียรติแก่เขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่งซึ่งเขาไม่เคยได้รับเลยตั้งแต่เกิดมานอกจากเขาไม่เพียงคอยรับใช้คนทั้งสามแล้วเขายังขยันช่วยงานคนอื่นในกองคาราวานอยู่เสมอทำให้ไม่มีใครนึกรังเกียจในชาติกำเนิดของเขาเลยสิ่งเหล่านี้ทำให้เขาระลึกได้ถึงคำกล่าวของท่านภูสะนะตอนที่ได้เจอกันในคราแรกว่าไม่ว่าคนผู้นั้นจะเป็นกษัตริย์หรือคนชนชั้นล่างหากเมื่อทำดีพูดดีคิดดีก็ย่อมจะเป็นคนดีเป็นที่เคารพที่รักใคร่ของคนทั้งหลายความจริงมนุษย์เราโดยจิตใจแล้วก็พร้อมอยู่เสมอที่จะเคารพรักนับถือบุคคลอื่นหากว่าผู้นั้นทำตนน่ารัก น่า เคารพนับถือปัญหาจึงอยู่ที่น่าหรือไม่น่าเท่านั้นเองมีบางคนที่เราอยากจะรักเพราะโดยที่หรือความรับผิดชอบก็ตามแต่แข็งใจเท่าไรก็ไม่อาจจะข่มใจให้รักได้ เพราะเหตุใดงั้นหรือเพราะเขาทำตัวไม่น่ารักหรือเพราะชะตาไม่ถูกกันแต่บางคนเราไม่ควรจะรักหากรักเขาจะก่อให้เกิดความผิดหรือมีอันตรายคอยอยู่เบื้องหน้าแต่ห้ามใจเท่าไรก็ไม่สำเร็จ เพราะเหตุอันใดเพราะเขาทำตัวได้น่ารักหรือเพราะมีชะตาต้องการอย่างไรก็ตามกล่าวโดยทั่วๆไปแล้วหากบุคคลใดทำตัวน่ารักจริงแล้วน้อยคนนักที่จะอดใจไม่ให้รู้สึกดีกับคนผู้ เคารพนับถือปัญหาจึงอยู่ที่น่าหรือไม่น่าเท่านั้นเองมีบางคนที่เราอยากจะรักเพราะโดยที่หรือความรับผิดชอบก็ตามแต่แข็งใจเท่าไรก็ไม่อาจจะข่มใจให้รักได้ เพราะเหตุใดงั้นหรือเพราะเขาทำตัวไม่น่ารักหรือเพราะชะตาไม่ถูกกันแต่บางคนเราไม่ควรจะรักหากรักเขาจะก่อให้เกิดความผิดหรือมีอันตรายคอยอยู่เบื้องหน้าแต่ห้ามใจเท่าไรก็ไม่สำเร็จ เพราะเหตุอันใดเพราะเขาทำตัวได้น่ารักหรือเพราะมีชะตาต้องการอย่างไรก็ตามกล่าวโดยทั่วๆไปแล้วหากบุคคลใดทำตัวน่ารักจริงแล้วน้อยคนนักที่จะอดใจไม่ให้รู้สึกดีกับคนผู้ ชวนรัศมีกับนคราพากันเดินเข้าไปหาชายสูงวัยคนนั้นเมื่อเดินเข้าไปใกล้มากแล้วท่านภูสนะจึงนึกได้ว่าเป็นใครแต่นึกชื่อไม่ออกจึงทักไปว่าโอ้ดูสินึกว่าเป็นใครข้าพเจ้าจำเกือบเสียไม้ได้เลยชายสูงวัยลุกขึ้นด้วยความดีใจก่อนกล่าวออกมาว่าข้าอัมมานี่คนนี้ไม่เคยทักใครก่อนใครมาทักเราก่อนเราจึงจะสนทนาด้วยท่านภูสนะจึงสามารถนึกชื่ออีกฝ่ายออกมาได้แล้วกล่าวว่า ท่านจำข้าพเจ้าไม่ได้เช่นนั้นหรืออาวุโสอัมมานี่จึงกล่าวตอบว่าทำไมจะจำไม่ได้เล่าท่านภูสนะพ่อค้าใหญ่แห่งกรุงราชคฤห์ใครบ้างจะจำท่านไม่ได้ เรา ชวนรัศมีกับนคราพากันเดินเข้าไปหาชายสูงวัยคนนั้นเมื่อเดินเข้าไปใกล้มากแล้วท่านภูสนะจึงนึกได้ว่าเป็นใครแต่นึกชื่อไม่ออกจึงทักไปว่าโอ้ดูสินึกว่าเป็นใครข้าพเจ้าจำเกือบเสียไม้ได้เลยชายสูงวัยลุกขึ้นด้วยความดีใจก่อนกล่าวออกมาว่าข้าอัมมานี่คนนี้ไม่เคยทักใครก่อนใครมาทักเราก่อนเราจึงจะสนทนาด้วยท่านภูสนะจึงสามารถนึกชื่ออีกฝ่ายออกมาได้แล้วกล่าวว่า ท่านจำข้าพเจ้าไม่ได้เช่นนั้นหรืออาวุโสอัมมานี่จึงกล่าวตอบว่าทำไมจะจำไม่ได้เล่าท่านภูสนะพ่อค้าใหญ่แห่งกรุงราชคฤห์ใครบ้างจะจำท่านไม่ได้ เรา งั้นหรือท่านภูสนะพยักหน้าก่อนกล่าวว่าใช่เปลี่ยนไปมากจริงๆอาวุโสอัมมานี่กล่าวว่าแต่ท่านภูสนะดูเปลี่ยนไปเพียงแค่ริ้วรอยตามวัยเค้าโครงของใบหน้าและรูปร่างดูเหมือนเดิมจากการสังเกตของท่านภูสนะที่มีต่ออาวุโสอัมมานี่เขาพบว่าอาวุโสท่านนี้น่าจะเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังแน่นอนเสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ดูสกปรกเป็นอันมาก รูปร่างผ่ายผอมดูแล้วน่าจะเป็นโรคนี้มานานมากแล้ว จากนั้นท่านภูสนะถามต่อว่า ตอนนี้ท่านอาศัยอยู่ที่แห่งใดอาวุโสอัมมานี่กล่าวว่าอยู่ในหมู่บ้านข้างหน้านี้เองท่านภูสนะถามต่อว่าขอโทษนะ ตอนนี้ท่านทำมาหากินอะไรงั้นหรืออาวุโสอัมมานี่กล่าวด้วยเสียงขัดเคืองขึ้นมาว่าคนไม่ทำการทำงานจะเอาอะไรกินกระนั้นถึงเราจะไม่ร่ำรวยเช่นท่านแต่เราก็ยังไม่ถึงกับอดตายเอาละขอที่อยู่ของท่านหน่อยสิเผื่อวันหน้ามีโอกาสจะได้ไปเยี่ยมเยือนบ้างท่านภูสนะกล่าวตอบว่า ท่านไปถามเอาในเมืองได้เลยว่าเรือนของข้าพเจ้านั้นตั้งอยู่ที่แห่งใดใครก็รู้จักกันทั้งนั้นอาวุโสอัมมานี่กล่าวว่าไม่ได้ต้องมีหลักฐานท่านต้องเขียนขึ้นมาด้วยตัวท่านเองในความเป็นจริงท่านภูสนะไม่ต้องการเขียนสิ่งใดให้กับคนแบบนี้คนที่ไม่ รู้จักทำมาหากินเอาแต่เล่าเล่าไปวันๆเขาจึงพยายามเลี่ยงอยู่หลายครั้งแต่อาวุโสอัมมานีไม่ยอมเขาจึงจำใจเขียนให้ไปท่านภูสนะไม่ได้รังเกียจคนจนแต่เพียงเขานั้นไม่ชอบคนที่ประพฤติตนเป็นคนเลวจากนั้นอาวุโสอัมมานีขอให้ท่านภูสนะแยกตัวมาสนทนากันเพียงลำพังก่อนที่จะกล่าวว่า ท่านภูสนะยังคงไม่ลืมถึงความสัมพันธ์ของเราทั้งสองในอดีตใช่ไหมท่านภูสนะกล่าวตอบว่าไม่ลืมอาวุโสอัมมานีกล่าวว่าหากข้าพเจ้าจะขออะไรกับท่านสักอย่างจะได้หรือไม่ท่านภูสนะถามว่าขึ้นอยู่กับสิ่งที่ท่านขอมาหากพอให้ได้ก็จะให้ รู้จักทำมาหากินเอาแต่เล่าเล่าไปวันๆเขาจึงพยายามเลี่ยงอยู่หลายครั้งแต่อาวุโสอัมมานีไม่ยอมเขาจึงจำใจเขียนให้ไปท่านภูสนะไม่ได้รังเกียจคนจนแต่เพียงเขานั้นไม่ชอบคนที่ประพฤติตนเป็นคนเลวจากนั้นอาวุโสอัมมานีขอให้ท่านภูสนะแยกตัวมาสนทนากันเพียงลำพังก่อนที่จะกล่าวว่า ท่านภูสนะยังคงไม่ลืมถึงความสัมพันธ์ของเราทั้งสองในอดีตใช่ไหมท่านภูสนะกล่าวตอบว่าไม่ลืมอาวุโสอัมมานีกล่าวว่าหากข้าพเจ้าจะขออะไรกับท่านสักอย่างจะได้หรือไม่ท่านภูสนะถามว่าขึ้นอยู่กับสิ่งที่ท่านขอมาหากพอให้ได้ก็จะให้